สวัสดีค่ะ วันนี้ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาย้ายต้นส้มลงในกระถางขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ โดยอันนี้นะคะที่เราเพาะเพาะไว้เนาะใน เดี๋ยวเราจะพาย้ายสองต้นนี้นะคะ ที่เราเพาะไว้ในกระถางแปดนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาย้ายลงใน ขวดน้ำกระถางขวดน้ำพลาสติก หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือขวดน้ำเปล่าทั้งหมดนะคะ ขวดน้ำเปล่ามีประโยชน์มีค่าก็อย่าทิ้งนะคะ ก็ เราก็จะพามาย้ายต้นส้ม โชกุนแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้เราตัดให้แล้วนะคะ ตัวอย่างเนาะ เราจะตัดเลยเลยมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะจะพาตัด ของอีกอันหนึ่งนะคะ นี่เราตัดไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนตัดแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้กรรไกรนะคะ เนี่ยค่ะ กรรไกรที่มีอยู่แล้วก็เราจะเอาขนาดเท่านี้นะคะ ก็จะยี่ แล้วตัดแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราไม่ต้องวัดอะไรเนาะ เอาขอบนี้ใช้กรรไกรตัดเข้าไปนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ เสียงดังนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มุมล่างขวาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง Raat ผักหลังห้องด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้รัฐก็จะเจาะรูไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งรู สองรูนะคะ เราจะเจาะประมาณสามรูนะคะ เราจะเจาะตำแหน่งข้างบนนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าข้างล่างเดี๋ยวน้ำเขาลดมาแล้วเขาจะไหลซึมลงไปหมดนะคะ เราเลยเจาะเจาะด้านข้างกระถางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราได้ขนาดสอง สองกระถางเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าเราจะพาย้ายสองต้นตรงนี้นะคะ ก็พาย้ายแบบง่ายๆเลยนะคะ ฉบับหลังห้องเนาะ ก็ อันนี้จะต้นส้มที่เราเพาะไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็จะพาย้าย เอามาปลูกไว้ในกระถางแบบนี้เนาะ เผื่อเรากลับบ้านเราจะได้เอาย้ายขนกลับไปได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะขอเติมดินก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เขาเขาจะโล่งเพราะโดนฝนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมดินลงไปเนาะ อันนี้นะคะ เราก็จะเติมลงไปแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องล้นนะคะ เพราะว่าเราต้องไว้พื้นที่ให้เขาลดรับน้ำอีกเนาะ เพราะเราต้องรดน้ำ นี่ก็เติมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่งกระถางหนึ่งเขา กระถางนี้ยอดแมงเขาน่าจะโดนกัดกินนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดินเราก็จะเติมดินลงไปส่วนตรงร่องตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เติมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ สองกระถางเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาย้ายกระถางนี้ ใส่ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ โดยเราก็ เติมดินลงในกระถางนี้ประมาณไม่ต้องเต็มนะคะ ให้เหลือแค่นี้เนาะ ทั้งสองกระถางนะคะ เดี๋ยวก็พาเติมดินเลยค่ะ ดินรอบนี้เราใช้ดินนี้นะคะ ดินผสมใบก้ามปูนะคะ พร้อมปลูก เพื่อนๆลองทำตามได้แบบง่ายๆนะคะ ผ- ผลส้มนี้เราเพาะจากเมล็ดสดที่เราซื้อมาทานนะคะ เพื่อนๆมี เมล็ดผลไม้อะไรที่ซื้อมาทาน เพื่อนๆก็ลอง เอ่อ เอามาเพาะปลูกได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ตามฉบับหลังห้องเนาะ เราก็เพาะไปเดี๋ยวเขาก็จะเกิดเองนะคะ เพราะว่า เราก็แค่รดน้ำเดี๋ยวความชื้น เขาก็ก่อตัวในดินแล้วก็ทำให้ เมล็ดส้มงอกออกมานะคะ สำหรับใครไม่มีพื้นที่ก็ลอง ปลูกในกระถางแบบง่ายๆฉบับเหมือนรัดแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เราก็จะได้ดินแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินดินเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรัดก็จะขอ เรา เอาต้นนี้ก่อนนะคะเขาอยู่ขอบสุดเนาะก็แงะแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจะใช้ตะเกียบหรือช้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าของรัดก็คือดินเขาชื้นเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนเขา เห็นไหมคะ เราก็จะได้มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการพาปลูกต้นส้มแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ฉบับหลังห้องนะคะ วิธีการย้ายต้นกล้าของต้นส้มลง ในขวดน้ำ หนึ่งจุด ห้า ลิตรนะคะ เราก็เอาดินออกเพื่อให้ร่องดินส่วนพื้นที่ตรงนี้เขาลงไปได้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วเราก็เติมดินลงไปนะคะ ก็บรรยากาศหลังห้องเนาะที่เรามีคลิปนกเขาลงเห็นไหมคะ นกเขาเขาก็จะมาหาอาหารแล้วเขาก็จะขันนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ยินบรรยากาศของนกเขานะคะ ขันสดๆนะคะ แบบนี้นะคะก็จะได้เสร็จแล้วนะคะหนึ่งต้นเนาะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราพาย้ายต้นกล้าลง ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เพื่อเราจะเลี้ยงเขาไว้ต่อเนาะเนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งเราใส่ดินแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ เอาออกมาอีกต้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาดินเข้ามาด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ก็วางไว้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะ พร้อมไส้เดือนเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นไส้เดือนด้วยเนาะ ก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ แบบนี้ก็ จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นการพา ย้ายต้นกล้าของต้นส้มเอามาลงปลูกในกระถาง หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะ เห็นไหมคะ กระถางเปล่ามีประโยชน์ก็เอามาปลูกผักได้นะคะเพื่อนๆ ก็ สำหรับคลิปวันนี้ เดี๋ยวรัดค่อยไปรดน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ พอดีน้ำก็ชื้นอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ thank you for watching my video. See you again next time. Have a nice day. Bye bye. สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ